ครับสบายดีสบายดีและสวัสดีเดอ้พอพ่อแม่พี่น้องเอซกันมือสุขูสุคน บอกว่าทางในหรือต่างประเทศกันดีๆตอนน้ำเขาสูงๆเราจะมาเมฆแล้วเนาะสบายดีชาล่าใหญ่ลูกตโตวน้าะสบายดีดตโตวน้องไปใช้ลูกไปสั่งค <ไป S 1> ืนไปเฮือนลุงสูไปให้เฮือนลุงสูกนก่อนไปเบิ่งไม้เนาะให้เพิ่นตัดไม้ให้โดยเนาะท่นนี้นนไปหาไป zoom กันเลยเด้อมีเงนน้ำกันจะรีวิวแต่เฮือนเนาะ ตัวนี้นะ่ะใกอัะะนนี้เป็นกันหนึ่งเขาสบายดีปติงขาานบี่กินข่าแรกกันยังเจ้ายังนันได้กินอันพางมเจ้านีเอาแบบโคกเลยเนาะไก่จะเวเนาหนึ่งน้าไม้หนึ่น้าไม้เน่า่าเต่านกะกองนทีเรียบเราะนกระทมเล่นหน่อเนาะอ๋อมีน้ำฝนทางเป็นเล งามแรงๆกมเอพี่น้องไนี่เนาะงามแรงแพงไพรโนแพงไพรลูกโนแพงไพรแนแพงอันนี้แพงอันนี้อโนจีไปใส่นี่ มาหาถาัดศูนย์สั่งไหมไปเชนโนมันขำแล้วไปอื่นมาช้อนมาเอาขออ้อในไปทางต้งเนเน้อเนาะเาจะมามักมาฮอสอ่าจากเป็นเชอย,อยังนอกบากกระบงุงเดี๋ยวลงไปถามไทยว่านอเป็นเหตุยังอยู่พาแป้นเติดเนาะอืม อบอลน,นันซาสทองอยู่ตี่ี้นนเนาะนี่มีคนมาอยู่ใหม่เป็นอยู่ช่องพ่อเมียกับโ,โอ้าแปนเลยไก่เหมือนป้าลายเลยสบายดีลุงสบายดี ก็เนี so, ่ยถามซื oh, ่อยังเจ้าน่ะซื่อซื่อกองซื่อกองเนาะลุงกองจะมาอยู่ด้นหรือเบิร์นนี่สามเดือนเดือนที่สี่เนาะโอ้ทินทานบ้านเกิดลุงได้อยู่ใช่แล้วเพิ่อนมาจากไหนยินเนาะจะขอเนี่ยนะเด้อยวทินทานบ้านเกิด่ลุงอยู่ทางใดเนาะทินทานบ้านเกิดเมืองนอน ดงบังโอ้ดงบังดงบังโดยโดยฮึ่เสือนพอก้องเนาะลุงก้องเนาะโอ้มาอยู่นี่เนาะโอ้ไพ่แนะนำมานี่ยไพ่แนะนำมาเจ้าคือหัวอยู่นี่อยู่นี่แมนนี่ได้ชงเขาเนี่ยโอ้เบิ้งเบิ้งขับไปทามันโดยโดยทามันป่าเหงอนป่าตุกแป็นตื่นเลยเนาะเพป็นเห็ดยังอยู่เด้อนี่ สบายดีเนดะ้อป้าสบายดีเออป้าเืออ้อยังฮะซื้อน้อยน้อยป้าน้อยเออสวยเข่าแล้วเนาะเด็ดยังนะกินแรงเออผมไม่กินก็ไก่กระลายเนาะไก่เพิ่นแล้วนะเานาะเออ นเห็ดเจ้ากรสานเองบ่นี่ลุงเหนี่ชื่อเขาบ่เห็ดตึกอยู่ในปากท่อบ่ได้บ่นี่ดิเบิ่งไปเบิ่งจักเจ้อเออยังืดไปเห็นเขาข่วงก็ได้อยู่เด้ลุงแต่เขาว่ามีอยู่ป่าไปเออยังมีบอลไปชิวได้หลายเดี่นิจักรอ้นแย่งไปซ่อน มีไปมองไปซิวโอเอือก็ใส่ก็จักว่าได้ไปจักอยู่หันฮะใส่จักว่าได้ไปจักอยู่หันลงทางมาน่ะมันก็มีและไปซิวยันมีอยู่ไปจักแมนบริเบิงอืมแช่ไปชอนนั่นแต่วางมาอยู่ทำริดนั่นไปชอนเบิงดูกปักเข็งยังน้อยโอ้เดี๋ยวนี้มันก็เริ่มใหญ่แล้วแหละแมนนะใหญ่ทำนิ้วสองนิ้วละมาอยู่นี่ฮะ เพิ่นให้เงินดับเงินเดือนบ่ลุงมาอยู่นี่เพิ่นให้เงินดับเงินเดือนอยู่บ่ให้ข้าวกินอยู่บอ่อเออเออาเขาเนี่ยต็มีเด้ดดอเพิ่นมาอยู่นี่น่ะเพิ่นให้เงินดับเงินเดือนหรือให้ข้าวน้ำซัมปากินอยู่บ่มะเผานี่ใืมจักรโลว่าชีชิบในห้องบ่ได้ชีชิบแต่เช้าโลได้แต่ละเชา้าโอ้เงินเด้ เงี้นั่นได้เต็มอยู่ล้านหาเดือนหนึ่ง<ด>กุ้มอยู่บ่ลุงเยอะขนาดทั้งชื่อกินทั้งเขง่ากุ้มอยู่เปิดบริษูชื่อแล<อ>้มันบวบเบืองบันไดกินช้อนปาก<อ>ได้หยัดขอนเดือนเพนนะราะไหนได้คิดเบิดเดือนไม่นจังเบิดได้เงินมาแล้วไปใช้เอาเมื่อชื่อเข่าอยู่ดู<อ>ชื่อนอกกินในดูอยู่บ้านเพคุนจะคุณลูกอยู่บ้านนะสองสองคน สองคนมีแต่ผู้ชายเบิดดอกโอ้พี่การบะลุงฮะพี่การบะลูกเจ้าน่ะโอ้ยโอ้พี่การตานี่มันลูกผู้นะถึกเนี่ยอ้ถือได้มาดุดมั่วเลยบวเห็นเลยเป็นตาขาวหรือทุ่งเบื้เดียวโดยโดยขออนุญาตว่าดังในหนึ่งนะพ่อลุงกองเป็นบุคอยได้ยินเบื้งมันกับลำบากเหมือนเดิมโดย ได้เงินจากนี่แหละเมื่อซื้ออยู่ซื้อกินให้ลูกแหละครัมาโดยโดยเจ้าน่ะกินข้าวแร้งกับยังมื่อนี่บอรทันมีบอรทันมีแล้วจะดองหาตอิ่มแล้วจะดองหาตัวโอ้ไปคุดอยู่ใกล้ๆนั่นเนาะเป็นไงอยู่แกงหน่อไหมแกงหน่อไม้ย่ามีมีแต่หน่อไม้แะไรเนาะเชสิหากินยัง เพือนมึงมันอยู่กะป้าทุกป้าจะมันกะผ่านมาก็เลยถามข่าวถามข้าวอะเพูได้ได้มาอยู่ก็เลยมาแอนมาล้มเนาะหู่จักกันหักแพงกันเพื่อนกะบ่อยากได้ยินนี่เนกะพราะใจอยู่มันบ่โหกบ้เห้ออันโดยโทรไปหาเพื่อนถามเบว่าเป็นได้ผู้ไปอยู่หันเฮ้ยยกโปเพิ่อนวา เป็ดไหลเนาะเพื่อนผู้เพื่อนเอาเสื้ออะไรก็ดึงกระปองดึงนึกลงดึงนึกดึงนึกกระปองเยอะเนว้อไหลไก่ไหลไก่ไอเดียฉลาดด้ยลูงเข้าลายทุกแ่ายพุ่งไปทุกที่ตัวแด่นโตน้อยเออได้เดียนาะนอนอยู่เป้พื่อนบองมันผูกไว้เออผูกไว้อยู่เป้ผูกก็ได้เนาะเวลาควายก็ควายไปน้ำ

ห้านงามได้ลุงคือบวเห็ดขายคือบวสารขายแน่มันกับหพ่อชี้ได้ขายนเนี่ยแบบว่าอืมอยู่พุ่นคือกันคันมีเสือกแบบนี้กะได้เนาะผ่าเศษก็ได้บอกผ่าเศษก็ได้บอกไล่ขึ้กันผ่าเศษท่นใดเออคือแบบนั่นแบบนั่นแบบมันผูกตัวผูกโดยโดยเออมาคุกคุณเด้ไหมติดต่อเป็นกะ สารเปลุงกองเนาะสารเปบะจะมั่งกันเป็นให้แล้วลแต่บะจะมัม่งบอกเอาเกี่ยวเงินในเพื่อนพอได้ซื้อกระฟงกระเพเนาะสามสิบสามสิบพันเป็นเนะานะล,นะนะลำบากเนาะลุงเนาะลำบากอยู่ยบ่ช่วงนี้ลำบากขึ้นน้ำลูกบ่อเอาแต่ว่าขั้นอยู่บ้านนัน่นเบิ้ลเอาอยู่เดียว มันโมไม่แนวหาคือบ้านคือเมืองหาเพียงกบ,บ่ไดดจูแจชิไปเห็ด<อ>เวียกยังเนาะใลกับก็บได้บัดโตไปใช่โมมพี่ตั้งเออใส่กับมาบัดถือเป็นทิดยังบ,บ่ได้โมมีเพียงอค<อ>ือโดยโดยก็ช่วยนเอากับไ่เพื่อนหาดังอออสองคนเนาะอยูอ่สองคนไก่นี่เพิ่นก็ให้กินอยู่เนาะคันโหาโมมีของกินน่ะหลีเนาะทุกมากเนี่ย ตัวเองทุกตายขึ้นกับเธอหนึ่งมิดตายขึ้นเนี่ยกับมาปาดสชติ้งโดยโดยปาดสชติ้งไปปาดอยู่เทนนโดยได้บันรยูนมาวางเดือนได้สองปีนี่แหละปาดแม่ปาดเลยใส่ขาดพู่นี่รถตั้งแต่พี่งแหกลงทดี่เนแน่เจ็บแนวเป็นเนาะใส่ชดโน ช้อดบริชชอดน้ำแขงดอกสุกล่อน้าโดยสุกข้นโนนขู่มือขูมือของโมมีน้าใช่คือมูเด้โอ<ด>แลวาน้าน้ำ,นำมูมาได้โดยกระถังมักย่างใส่สองถังสามถังโดยแล้วเจ็บไข่<ด>นั่นไปป่าเพ่อนกระเชียงตายแลยเ,เ่อนกระเดโดยเตอร์มาทำทำกับตัวเองผัดบริงินเป็นดะเขียน กี่อโดยแหอนันปาดกับเชียงใต้บ่ปาดกับใต้เพื่อนว่าเพื่อเียนไทแต่บ,บัดนี่ชีววัาวน้ำพอเนาะแต่ว่าบ่เป็นไรแต่ว่าเพ่อนปาดเทียบ่ได้เพื่อเบดบุญเบิดกรรมกับบ่อยที่เตียนว่าขาวว่าพันธะว่าโมตียังเอาแต่พอแต่แม่เอามอบตานาแต่เผาโดยโดยูโดนน่น้ำเฮ้ากัน เพื่อนตายไปกันเพื่อนอย่าอยู่เฮากับเพื่อนเป็นคนมาโดูดูเอาอย่างที่เนาะเพื่อนมาเชียงเนาะเพื่อน่าเชียงกับเชียงมาปาดโด้โดูหาโตในเห็ดนี่กินจิ๋วนะป่นบ่แจียวแก้วขวายังไงบ้าขวายจีวเอาเขาก็กินยังแล้วเขาไปห้องผพาตัดเพิ่มเติมคลาดออกมาเลยจับยาจับช้อนทิ่ม เดี๋ยวขึ้นไปตัวเองได้ตัวเองก็มึนหยาบตรงนั้นบ่ได้เลยว่ะโดยโดยแล้วได้ก็เข้าไปในเข้าไปในตัวเองดุกดุกยืนขึ้นเดี๋ยวขึ้นดังเหรีลูกย่างมาโอ้ยลูกเลยว่าแม่บ่เป็นแล้วว่ะลูกปวดมาแต่จะปูปวดไม่เบ่งโดยแม่ดออกเตร์ว่าแบบว่า ยังตายอยู่ปาดก็เดียวเข่ามาออกไหมกระดกกระล่านพอกันโดยโดยเม็ดยังไปใช้ลูกยังไปใช้ลูกเห็นชุกคลิกคลึกมาประเด็นหมดเตะเตียงเออโดยโอ้ยเลยยังอยู่ของเพอนมัดอยู่เออฉุกเขาห้องพัาพื้นโดยโดยเตงกับยังเข้าไปน้่งยังกับไปนั่งเบิ่งเรื่องเต๋อ ขึน <ừ> ้นแล้วนายนุยน่มแหลบด,ดีแหลกข้างหลอดออกซิเจนก็บเบอรอยด์ไรโดยเสียมพืน่นแดงเพื่อนนอใจ้หูปากนั่ห<อ>ย่ำบวกบ,บ,วบ<อ>เขาเคลืนเคลืนมาเลยโดยอืมแล้วเนาะเมืเ่อ<ะ>เพื่นดินเพื่นดันแล้วเด็กช้อยช้อยเยอะเมื่อตาขึ้นเดินยวเราจกวักกว้างหน้าเพื่อน แม่แม่แม่เห voilà> uh, ็นเห็นอยู่บ่อคอยนี่เห็นเงือกข้อเห็นอยกนฟืนไฟนี่มีหาบ่หรือว่าเพิ่นบ่มีหรือว่าใต้โคมบ่ใต้โค้มก็โดยโอนมาได้ห้อนจำต้มอ๋อมันเอาเนาะมันบ่มีพัดลมบ่มีลมบ่มีลมเข่าไปโดยจำเข่าคุกแน่นอนแต่แน่นอนเนี่ยนะเออ มอนช่องน่อยผ้า <โด S 1> ช่องพื้นชาดช่องพื้นบัดเั้นมาอยู่นี่เอบอบบมีเชื้อมีอยังเจ็๊บลังด้ยมันนี่ย,ยอดเพียงกั่โบ,บมีใจเต้เเนเานาะเต้นเนาะเบิ่งพักเป็นปูพักเยี่คือใบใหญ่แทะอือ ตักซีฝรั่งผมเห็นพี่น้องใบใหญ่ขนาดเลยพันใหญ่ได้นี่บอกว่าวเพิ่งมาอยู่สามเดือนเขาเดือนที่สี่แล้วเนาะอันนี้เพิ่นก็เอาไปที่ว่าเพิ่นซานให้เนาะมาจะมาหับท่าซาลาใหญ่มาเอาเงินให้เนาะ,ะกไ็ไปเอาของเพิ่นลาลาเนาะอีตนเพิ่นพอคันขายก็สามสิบพันเนาะก็เลยเอาให้ ต่อจะมันที่นอกมือข kind of ักเลยไอเดียเรามันกระตื่นเรวเล็กไก่เนาะเออคุเนาะบึงมันจนโจ้นนี่นะบ่มีีไบ่เฮีนนะ ไม่แต่ไกลธรรมดาเนี่เอยลงกล้องเนาะสื่อเป็นเนกสานเป็นไห่เบาจะมั่มแล้ล่ะเบาจะมั่มเบาไห่เป็น,ปน,น,าาปนช,ชื่อชื่อกะเพรือเติมน้ำมันกคาลาลูกเนะาะสามสิบเอาให้ชื่อกะเพโดยโดย,โดยโอ้าวอันนี้เพื่อนให้เบาจะมั่มเนาะแน่นได้หนิเนาะลุงเป็นสองปีกับบกขาได้ เสื่องแนีสองปีไปแหวนอ่ต้องีเรมเฮียนน้ำได้บ่นี่ม่แต่ห้าเียนนใ้เชือกไหมนี่โอ้มเนาเ่บอกานนี่ฮะน่าก่บอกดิยากโอ้บดเน่าชเมเฮียนน้ำได้เนาะเท้าซื้อผ้าเศษมาแล้วมันหนักชาโมงเชานเออชานบดิตอกลางคือมูด้ชานเดียวเลยดวดโอ้เส้นเดียวเลยชานดวดเดียวเลยอ ต้องถือว่าเก่งเกินเน่ก็มันจะดีก็เชียวนี่เียจิโรเพิ่นกินนั่นจีโร่หาโตหัวกินเพิ่นบ่มีของกินไก่ต้นเพิ่นหูเพิ่นก็บ่อยากได้ยินป่าถาวรกองหรือว่าลุงกองเนาะเพิ่นลุงไครเนี่ยลุงสูงเออนี่มันกองใหญ่โอ้โหมันใหญ่มันเบิดน้ำเลยนี่โดยโดยหลายอันเลยอืม ก็ถ้าได้จะซื้อค่ะรอันนั้ท่บอกมันน้องท้ามไซื้อน้ำเด้ออ้ยอนขนับเอาเนเ็ดช้อนนี่เ้เด้สั nder ้อนเนี่ยเน่เด้อช้อนเห้นน่นี่นี่ช้อนแบบไรบ้างเคยมาตาตะปูขักะลีพ่อแม่พี่น้องเลยเค่อมาไหนูเมื่อคุนอนแล้วมันอะร้อยบาทเพรอนได้เขาชื่อนี่ร้อยบาท เดน้อยเขาหลักมากหลักมากลูกลูกดักเอาห้่ลูกอัดเบือลูกเอาใช้สงเครื่องไม้ก็เบิงวิธีเขาไล่ไก่เนะ้อนนทานได้ทานได้้ออือกะลีเลยีเยวตนนั้นทานกงสองปีแล้วเสียกรานนอนจ่เปยผูกเห็นไหมเนื้อไก่ยันไก่ขี่เชือเนื้อไก่เน้อผ่าผ่เอเ่นเออ้อเนืนือเนื้อเ้ออเนื้้นเออเนน มัดน,นึ่งไเอล้เจ้าย้ีเอียนเจา้าชานไ้จะหาคนมาซื้อพอได้ชื่อเติมน้ำมันอเอาสิบังเถือห่วยาหาชิปเขาก็ซื้อได้นี่ทีิธีลายไก่คักกะลีนเนื่อยลุ่มเป็นไปคุดจิรอหาโตผมไม่น้อย นีกันได้บ้านนั่นชนขาวนี่แสนใครนี่เรียงน้อยนอนเลือดอูคนน้อยเนี่ยลคนน้อยแนทุกชาตมั่งกระชินไม่เฮียนน้ำุงกองเผื่อนกัมาเผาเพื่อนมาเผาสวนใหนในเผื่อนเนาะบอลสวนที่ชาวทองมาเผาเนาะพี่เนาะเผื่อนมาอยู่กับเป็นเป็นไก่กระยรเผิ่นให้กินโอ้เป็นเลยพี่นอเนาะ

ช่องหนึ่งได้่องมื้อกินแบบโบกินลายโ้กินลายแต่ว่าเขาเขากินแลลเมือนี้ช่องหนึ่งได้กระช่ำมืออื่นเส้าคนช่องหนึงอนหงวนี่บาจมมัมกินคนเดียวนี่เพื่อนบาดอยากดอยน้ำดอยเพอนดอยแล้วกับมกุ้มมันงมือนะมืไปมาแล้วบต่ชิโนฮะมาวนี่บาจะมมัมกะ อ๋อขอบ,บุญขอบคุณเนาะพ่อแม่เอฟซีเนี่ยเกียรติดตามบ่าวจะมั่มบางคลิปบ่าวจะมั่มแต่ต้นจะจบเดวยวประค่าโฆษณาเนาะเผื่อเป็นกำลังใจบ่าวจะมั่เมเฮ็ดคลิปใหม่ๆออกมาให้พ่อแม่พี่น้องนะครับไปส่งเนาะอ่าท่านใดผูญญ้ใหญ่ใจดีเห็นคลิปนี้อยากซรอยเหลือลุงกองเนาะหูเพิ่นบ่ค่อยได้ยินเนาะขออนุญาตก,ก็เว้าแหงหน่อยนึงแล้วก็ป้านหน่อยเนาะมื้อนี้เพิ่นก็กินจิ๋วหาโตเนาะตากระบะพ่นเนาะเพิ่นมาเผาสวน ได้เดือนหนึ่งล้านฮาข่าวเศ้าลกนะเนาะบางเถื่อเพิ่งกันยังมีลูกเพิ่นอยู่ดงบงนะังเนาะพี่การตาบอก่อยคุ้มบันไะดเนาะเพิ่นกับประยัดชุดๆแต่ว่าเพิ่นมีความสามารถหลายอย่างเนาะเพิ่นกัสารสารแหก็ได้กับสารเปก็ได้เนาะโดยเป็นกํนาลังใจฝากพ่อเมพีน่น้องคุณใหญใจดีเนาะ อยากซอยก็ติดต่อทางบาจะมั่นมาเนาะแอปไลายมาได้เนาะอยากซอยเป็นไฟบอหรือว่าเป็นเข่าปลาสารอาหารแห้งเนาะเป็นกะแบบผ่าตักแนเป็นไตคืนเนาะกะคอเนญาตเนาะโดยไม่ห้ามเจอกันคลิปหนาเด้อพ่อแม่พี่น้องพ่อกล่าวคำว่าสบายดีสบายดีลุงกองสบายดีป้าน่อยสบายดีสบายดีครั้งแรก